เออ เรามีอะไรจะบอก เดี๋ยวนายจะพาไปดูว่ารวมกันแล้วมันดียังไง
วันนี้ True และ dtac รวมกันเพื่อมอบมหัศจรรย์ความสุขทั่วไทย กับงาน Better Together Festival ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันนะคะ
พี่น้องชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง เตรียมพบกับมหัศจรรย์แห่งความสุข Better Together Festival พบขบวนสินค้าราคาพิเศษที่ดีที่สุดจาก True และ dtac สมาร์ทโฟนราคาพิเศษ รับเน็ตเพิ่มฟรี ยี่สิบ กิก เฉพาะในงาน เน็ตบ้านไฟเบอร์ True เริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษส่วนลดค่าแรกเข้า และฟรีกล้อง ซี ซี ที วี อิ่มอร่อยฟรี พบกัน สาม และ สี่ มิถุนายนนี้ที่เซ็นทรัล เฟสติวัลเชียงใหม่ชั้นหนึ่ง พิเศษสุดพบกับนายและใบเฟิร์น วันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน Better Together ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันจริงป่ะ
ที่สุดค่ะ
ครับ
What a wonderful world.